ทูเรนิทานตอนที่3ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระทีปังกรพุทธเจ้าจึงตรัสพระคาถาว่า
เราได้พยากรณ์ผู้ใดไว้ว่าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าผู้นั้นพิจารณาอยู่ซึ่งโปรณนกธรรม ที่พระชินเจ้าได้อบรมมาแล้วเมื่อท่านผู้นั้นพิจารณาธรรมอันเป็นพุทธภูมิจนหมดสิ้นผืนแผ่นดิน10,000ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกจึงไหวเพราะเหตุนั้น
เมื่อพระโพธิสัตว์กำลังลุกจากอาสนะเทพยดาทั่วหมื่นจักรวาลได้ประชุมกันแล้วบูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้นสรรเสริญคุณอันเป็นชัยมงคลด้วยประการต่างๆพระโพธิสัตว์อันเทวดาทั้งหลายสรรเสริญคุณด้วยประการฉนี้จึงเข้าไปทวลาบังคมพระทีปังกรพุทธเจ้าในพระวิหารแล้วกลับไปยังธรรมิกบรรพตดังเดิมดำรงชีพอยู่ในที่แห่งนั้นจนตลอดอายุขัยเมื่อสิ้นอายุขัยแล้วได้ไปบังเกิดยังพรหมโลก ก่อนอื่นขอขั้นการบรรยายด้วยลำดับพุทธพยากรณ์ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราพระองค์นี้ทรงได้รับการพยากรณ์ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าต่อจาก พระทีปังกรพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อมาอีก23พระองค์ดังนี้1สมัยของพระโกณฑัญญพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายนั้นเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่าวิชิตาวีประทับอยู่ที่กรุงจันทวดีทรงปกครองแผ่นดินอันเป็นที่ตั้งแห่งน้ำและขุมทรัพย์พร้อมทั้งขุนเขาสุเมนและยุคันธรอันทรงไว้ซึ่งรัตนหาประมาณไม่ได้โดยธรรมไม่ใช้อาชญาไม่ใช้ศาสตราทราบข่าวการเสด็จมากองค์พระบรมศาสดาจึงออกไปรับเสด็จทรงถวายมหาทานแก่พระภิกษุมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานโดยพระองค์ทรงนิมนต์ให้พระบรมศาสดา และเหล่าภิกษุสาวกให้ประทับอยู่ในพระนครตลอดไตรมาสทรงถวายอสถิสทานหรือการบำเพ็ญทานถวายแด่พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ครั้งใหญ่ที่สุดซึ่งไม่มีใครสามารถทำเทียมเท่าได้อีกแก่พระภิกษุหลังจากที่ได้รับพุทธพยากรทรงสละราชสมบัติเพื่อออกผนวดในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงได้อภิญญา5สมาบัติ8เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกเมื่อสิ้นพระชนมายุได้เสด็จอุบัติขึ้นในพรหมโลก2สมัยของพระมังคลพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายนั้นถือกำเนิดเป็นพราหมณ์นามว่าสุรุจิในหมู่บ้านสุรุจิพราหมณ์ เป็น ผู้เจนจบในไตรเพทชำนาญในร้อยแก้วและร้อยกรองทั้งเชี่ยวชาญในโลกายตศาสตร์หรือศิลปะแห่งการเอาชนะผู้อื่นในเชิงวาทศิลป์โดยการอ้างทฤษฎีและประเพณีทางสังคมและมหาปุริสลักษณศาสตร์หรือการเรียนรู้ถึงลักษณะ32ประการของลักษณะของบุคคลที่จะมาอุบัติตรัสรู้เป็นศาสดาเอกของโลกและเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ในโลกได้ฟังทะ รมกถาของพระมังคลพุทธเจ้ามีความเลื่อมใสขอถึงสรณะนิมนภิกษุถวายภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นหลังจากกลับไปบ้านแล้วพิจารณาว่าภิกษุจำนวนเท่านี้เราสามารถถวายภัตตาหารและผ้าได้แต่เรื่องของสถานที่ที่ ใช้รับรองหล่ะจะทำเช่นใดความคิดของพราหมณ์นี้ร้อนไปถึงท้าวสักกะเทวราชจึงได้เนรมิตมณฑปแก่นไม้สำเร็จด้วยรัตนะ7ประการให้ชำแรกโผล่ขึ้นจากพื้นดินขึ้นมาทันทีต่อจากนั้นพร้อมกับความคิดว่าพวงดอกไม้ของหอมอาสนะเครื่องลาดหรือที่ปูนอนมีค่าเป็นกัปปิยะหรือสิ่งงอของเครื่องใช้ที่สมควรแก่ภิกษุและเครื่องรองทั้งหลายสำหรับภิกษุจำนวนเท่านั้นจงชำแรกโผล่ขึ้นจากแผ่นดินทันใดนั้นสิ่งของดังกล่าวก็ผุดขึ้นพราหมณ์คิดว่าจะตั้งหม้อน้ำไว้ทุกๆมุมมุมละหนึ่งหม้อทันใดนั้นหม้อน้ำทั้งหลายที่เต็มไปด้วยน้ำสะอาด หอมเย็นอย่างยิ่งก็ตั้งขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏขึ้นด้วยเนรมิตของท้าวสักกะพราหมณ์จึงนิมนต์เหล่าภิกษุอันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานประทับในมณฑปนั้นแล้วถวายทานที่มีชื่อว่าควปานะหรือขนมแป้งผสมนมวัวเป็นเวลา7วันโดยในวันสุดท้ายสุรุจิพราหมณ์ให้ล้างบาตรของภิกษุทุกรูปแล้วบรรจุด้วยเนยใสในข้นน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้น ซึ่งได้ถวายพร้อมด้วยไตรจีวรซึ่งถือเป็นของที่มีค่ามูลค่ามากมายนักหลังจากที่ได้ฟังพุทธพยากรณ์เพิ่มพูนปิติอธิษฐานข้อวัดให้ยิ่งขึ้นเพื่อบำเพ็ญบารมี10ให้เต็มบริบูรณ์ได้บวชในสำนักพระบรมศาสดาเรียนพระพุทธวจนะเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกเจริญพรหมวิหารภาวนาวนาอย่างอภิญญา5และสมาบัติ8ให้เกิดหลังจากสิ้นอายุขัยแล้วได้ไปบังเกิดในหอโรค3สมัยของพระสุมนพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายนั้นถือกำเนิดเป็นนาคราชามีนามว่าอตุละมีฤทธานุภาพมากทราบว่าพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลกจึงออกจากนาคพิภพพร้อมด้วยเหล่านาคทั้งหลายบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าสุมนะซึ่งมีภิกษุทั้งหลายเป็นบริวารด้วยดนตรีทิพย์ถวายมหาทานถวายคู่ผ้ารูปละคู่แล้วตั้งอยู่ในสรณะได้ฟังพุทธพยากรณ์แล้วเกิดความ บรมศาสดาเรียนพระพุทธวจนะเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกเจริญพรหมวิหารภาวนาวนาอย่างอภิญญา5และสมาบัติ8ให้เกิดหลังจากสิ้นอายุขัยแล้วได้ไปบังเกิดในหอโรค3สมัยของพระสุมนพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายนั้นถือกำเนิดเป็นนาคราชามีนามว่าอตุละมีฤทธานุภาพมากทราบว่าพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลกจึงออกจากนาคพิภพพร้อมด้วยเหล่านาคทั้งหลายบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าสุมนะซึ่งมีภิกษุทั้งหลายเป็นบริวารด้วยดนตรีทิพย์ถวายมหาทานถวายคู่ผ้ารูปละคู่แล้วตั้งอยู่ในสรณะได้ฟังพุทธพยากรณ์แล้วเกิดความ ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าได้นั้นจะต้องภาคเพียรสั่งสมอบรมบารมี10ประการให้บริบูรณ์เมื่อระลึกถึงพุทธกรรมนั้นแล้วก็ยิ่งเพิ่มพูนความเลื่อมใสคิดจะนำพุทธธรรมที่ปรารถนาหนักหนานั้นมาให้ได้หลังจากที่เมื่อสิ้นอายุขัยได้ไปบังเกิดในเทวโลก